ถ้าเรายืนอยู่ที่ชมพูทวีปคือโลกเราปัจจุบัน แล้วเรามองไป สายตาของมนุษย์ที่มองเห็น จุดกลางคือเขาพระสุเมรุหรือบางครั้งก็เรียกเขาพระสิเนรุ ข้างบนเป็นที่อยู่ชั้นดาวดึงส์ลงมากับจตุ แล้วก็ ที่เห็นเขียวๆนี่ที่เป็นชั้นๆเขาสัตบัน เป็นเขาเจ็ดลูก ขอบรอบนอกสุดก็สูง นิดหนึ่ง แล้วก็สลับด้วย มีน้ำขั้น เขาน้ำเขาน้ำเขาน้ำไปเรื่อยๆมันจะสูงไปเรื่อยๆสูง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  ใกล้ จตุก็ สูงที่สุด เรียกเขาสัตบันมีชื่อเรียกเพราะๆทั้งนั้นเลย ส่วนข้างล่างนั่นน่ะเขาเรียกเขาตรีกูฏมันมียอดสามยอด จะเป็นที่อยู่ของภพอสูร อสูรนะไม่ใช่อสุรกายนะ ของท้าวเวปจิตติแต่เดิมอยู่บนดาวดึงส์นะ แล้วก็พอ เมาเหล้าสวรรค์นะ ถูกจับเหวี่ยงลงมาเนี่ย ตกสวรรค์ลงมา แล้วก็ไอ้ตรงมุมซอกๆเนี่ย ของสาวสามลูกเป็นภพของเปตโลก อสุรกาย อ่าคราวนี้เราจะยกภูเขาสิเนรุหรือเขาสุเมนออก แล้วยกเขาออกเราก็จะเห็นว่านี่คือภพของอสูร อสูรในที่นี้กับอสุรกายไม่เหมือนกัน นะเป็นเทวดาพวกหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่ากับชั้นดาวดึงส์เป็นเมืองในหุบ ภพใหญ่ทีเดียว ใหญ่มากทีเดียว นี่นี่เขาสามยอดเขาตรีกูฏ แต่ถ้าถัดลงมาเป็นชุมชนข้างล่างแล้วก็ เป็นชุมชนเปรตอสุรกาย เยอะแยะเลย ภพอสูรอยู่ตรงนี้ นี่เปรตอสุรกาย ตรงนี้เป็นชุมชนแออัดมีไฟเฟยเปลวไฟมีหินเหิน ทุกข์ทรมานมากอยู่ในนี้มีกำแพงล้อม ไม่ใช่ว่าต้องการคนอื่นเข้ากลัวแต่ข้างในจะออกกันนั่นเอง ดึงภาพเข้ามาใกล้ๆเราจะเห็น เปรตทั้งนั้นเลยที่จริงมันแออัดมากแต่ถ้าแออัดเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เลย ให้ มันห่างออกมา แต่เราจะเห็นหลากลีลาของเปรตหลากรูปร่างทีเดียวเนี่ย เล่าฝันให้ฟัง แล้วก็ฝันกันไปว่ากันไปเรื่อยๆถ้ามีความรู้ก็ติดขาติดแข้งกัน มาดูภาพนี้ก่อนภาพของคนที่เที่ยวพูดไปเรื่อยเปื่อย ในเรื่องราวอะไรว่าไปนั่งดูเห็นคนนั้นคนนี้ไปที่โน่นที่นี่อะไรเรื่อยเปื่อยเนี่ย แล้วมันทำให้กระทบมาถึงการสอนธรรมะเหมือนกันคือหวังผลประโยชน์นั่นแหละแล้วก็ไปพูดอะไรต่ออะไรต่างๆว่าคนนั้นตายไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรแต่จริงๆตัวก็ไม่ได้เห็นอะไร คือถ้าเห็นน่ะไม่มีปัญหานะหรือเราได้ยินได้ฟังจากโรงเรียนแล้วเราไปเล่าต่อไม่มีปัญหาแต่นี่มุ่งเจตนาไม่ดี ตายไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยสงสารจังเลย ไปเป็นเปรต ซึ่งจะโดนจักผ่าหัวอยู่ตลอด แล้วตัวเนี่ยหนอนขึ้นเต็มเลย หน้าตากระบูดเบี้ยว ทุกข์ทรมานยาวนาน นาน มากๆแล้วก็ร้อนทั้งร้อนทั้งเจ็บปวดทุกข์ทรมานโอดโอยตลอด เพราะฉะนั้นระวังนะอย่าไปมุ่งเจตนาไม่ดีไปเลอะเทอะอันตรายนี่ไม่ได้มาคูนะ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรไม่เชื่อก็จะทำอย่างเดิมก็ตามสะดวก หนอนเนินขึ้นปากหมด นี่เขาว่าหนอนพันเดียวแต่จริงๆมันมีหลายสปีชีส์ หนอนหลายชนิดหลากหลาย ที่ฟันเหล็กเยอะแยะ นี่เขาว่าน้อยๆแต่จริงมันทั้งตัว ไม่ใช่มีหนอนแค่นี้ พลุนเลยมันไม่มีช่องว่าง ที่จริงไม่ได้เห็นเนื้อหรอกนะแต่เดี๋ยวไม่รู้จัก หน้าตาหนอนก็มันก็จะเหมือนกันมันเกิดขึ้นจากวิบากกัน คือแล้วแต่ว่าไปโกหกเรื่องอะไร หลอกลวงเข้าไปอะไรต่างๆถ้าไปเจอใครเลอะๆเทอะๆนะ แนะนำเขา แต่เขาไม่เชื่อก็ช่างเขา อันตรายนะจ๊ะ เพราะจริงๆแล้วจะสอนให้ฝันเป็นหมดทุกคน แต่ถ้ายังฝันไม่เป็นอย่าเพิ่งไป ไปหลอกลวงเขา แต่ถ้าเล่าฝันต่อไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะไปตกอกตกใจกลัว ไปเล่าฝันต่อแล้วเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะ คนละอย่างกันนะจ๊ะ นี่สุภาพสตรีก็มีอ่ะดู นี่คล้ายๆกันดู เทพี เหมือนกันเลยจะไม่เห็นช่องว่างเลย กลิ่นก็เหม็นนี่นะ มันทั้งกลิ่นทั้งสีทั้งเสียงโอดโอยแล้วก็นอนเต็ม ทรมานยาวนานทีเดียวแหละ ต้องระวังนะจ๊ะระวังให้ดี ไม่งั้นจะได้ยินเลยแหละแต่ตอนนี้ตั้งแต่มีรายการฝันในฝันเนี่ยแล้วเราจะเถอะซาไป แต่ไม่หายหรอกนะ กำลังปรับ เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ใหม่ ดื้อกว่าเดิมหนักเข้าอีก มาดูอีกเปรตหนึ่ง ตัวสูงใหญ่ผอมดำพุงป่อง อาเจียนเป็นอาจมแล้วก็มีหนอนออกมา รูปร่างอย่างนี้แหละเทียบกับมนุษย์ ความสูงของมนุษย์ นี่มนุษย์ เทียบความสูงกัน ใหญ่กว่ามนุษย์มากแต่นี่อยู่ในระดับรุ่นไลเวทอะไรพวกนี้ พออาเจียนออกมาแล้วยังไม่พอ เรามองไปนี่ตาลายด้วยกรรม เห็นเป็นอาหารจากเหลา เสียดาย กรอบแล้วกินก็ไปใหม่ คล้ายๆเอาออกมาเท่าไหร่กินก็ไปใหม่ แล้วก็ออกมาใหม่ อีกยาวนาน เป็นแสนเป็นล้านปีเนี่ยกี่ครั้งก็ไปก็ไม่รู้ กรรมอะไร ข้อสองก็ผิด ข้อสี่ก็ผิด ข้อห้าก็ผิดมันปิดกันไม่อยู่ในยมโลกเพราะไปยมโลกก่อน ดีว่าบุญบวชกับบุญที่สร้างพระไว้องค์หนึ่งพยุงไว้ไม่ไปมหานรกไม่งั้นไปแล้ว มหานรกแต่กรรมก็คือกรรมนะเพราะใจตอนตายกินเหล้าเมาตาย แบบศพไม่มีญาติเลย เอามาดู อันนี้ เปรตชิ้นเนื้อ จริงๆมีหลายรูปร่างนะ แต่นี้ดูรูปร่างคล้ายๆชิ้นเนื้อกาปากเหล็กก็ มาลุยอะไรนี่ก็ร้องอย่างเดียว ดูไกลไม่รู้อะไรชิ้นเนื้อร้องได้อย่างเงี้ย ร้องเจ็บมา อีกาปากเหล็กนี่เจ็บนะ ลองเอาแหนบมาดึงเนื้อดู เรายังรู้สึก เอาเรื่องนะ อหิเปรต นี่เขาเพิ่งขึ้นมาจากมหานรกนะ มหานรกไปขุมบริวารแล้วก็มายมโลกแล้วก็ส่งมาเป็นเปรต อันนี้ เศษกรรมแล้วนะ ส่วนนั้นก็ใช้ไปแล้ว กรรมอะไร ปาณาติบาต ตอนเป็นมนุษย์อยู่นี่ ฆ่าหมูขาย ฆ่าวัวขาย ฆ่าสัตว์ขาย ประเภทอย่างนี้แหละ จะมาเป็นเปรตพวกนี้ คือเปรตที่มีลักษณะเหมือนงู เปรต ตนนี้นี่ ตอนมีชีวิตอยู่ ไปเผาพระคันธกุฎีของพระปัจเจกพุทธเจ้า
โถพระปัจเจกท่านจะ มีจิตอะไรมีแต่ความรักปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ ไปทำผู้มีคุณใหญ่เนี่ย ตายไปตกในมหานรก แล้วก็มารับเศษกรรมเป็นอหิเปรต หน้าเปรต แต่ตัวเป็นงู ไฟมันจะไหม้อย่างนี้นะ จากหาง มาหัว แล้วก็จากหัว ไปหาง จากตรงกลางไปทั้งหัวทั้งหาง เหมือนต้นไม้ถูกไฟเผา หรือเหมือนถ่านอย่างนั้น ร้อนนะ จะโดนอย่างนี้เป็นล้านล้านปีเลย เผากันไปเผากันมาเนี่ยจากหางถึงหัวจากหัวกลับไปถึงหางอะไรเนี่ยกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ย แช่อิ่มอยู่ในไฟ ตัวใหญ่เป็นภูเขาเนี่ยเทียบดูกับ เพื่อนเปรตดูสหายเปรตเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว เนี่ยตามตำราบอกยี่สิบห้าโยชน์สี่ร้อยกิโลเมตร ไกลนะยาวนะแล้วนี่ทำมาเกิดเป็นมนุษย์ไฟไหม้บ้านทุกที ไฟอยู่ตรงไหนไฟก็ไหม้บ้าน อยู่เกาะกลางทะเลมีน้ำล้อมรอบพร้อมจะดับไฟได้ อยู่คนเดียวไฟก็ไหม้ มันแปลก อยู่ว่างๆฟ้าผ่าเปรี้ยงมาเอาใหม่อีกแล้ว เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปเผาบ้านเผาเมืองใครนะ โดยเฉพาะผู้มีศีลมีธรรม เราจะเห็นว่า หัวมาอยู่ที่กระเบนเหน็บ กำลังแลบลิ้น ด้วยความอร่อยอร่อย ว่า อาจมที่ออกมาทางทวารหนัก อุจจาระที่ออกมาทางทวารหนัก หนอนก็เต็มเลยเลย มันออกมาได้เรื่อยๆกินกันไปเรื่อยๆบุพกรรม อันนี้นะจะเป็นคนที่ ชอบ กินสินบนมึง ถ้าอยู่ที่วัดกับวัด ครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง ขึ้นมาจากมหานรก จากอุสุทัศนรก แล้วก็มายมโลกก็เป็นเปรต นอนเหนินชัยทั้งเจ็บปวดแสบ แล้วทั้งกินอย่างเงี้ยอย่างอเด็ดอร่อย เป็นล้านล้านปีมนุษย์ อ่ะมาดูอีกลีลาหนึ่ง เปรตขนเป็นหอกเป็นดาบ เปรตขนดาบ ลิ้นจะยาว แล้วก็ตวัดมีด สับไปตั้งแต่หัวถึงตัว ชั่วชะชั่วชะ ตามขนก็มีดมันโผล่ขึ้นมาตามรูขุมขนนะ โผล่มาทีมันก็เจ็บนะ อันนี้โผล่อันนั้นหุบอันนั้นโผล่นี่โผล่เข้าเข้าออกนั่นแหละ แทงเนื้อทุกทรมาน แล้วมีดก็ตวัดไปเรื่อย เดี๋ยวก็ ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังเฉาะไปเฉาะกันมาอย่างเงี้ย นี่ บุพกรรมของเขา กล่าววาจาจ้วงจาบผู้มีศีลมีธรรม คำว่าจ้วงจาบคือด่าว่ามั่งชวนคนนั้นให้ด่ามั่ง ด่าก็ดีขีดเขียนก็ดีอะไรต่างๆคือทำทุกอย่างที่ จะให้ผู้มีศีลมีธรรมเดือดร้อน ลิ้นจะตวัด มีดเฉาะกันไปเรื่อยๆทรมานมาก อีกเปรตหนึ่งเขาเรียก สัตถิ กูติ สหัสสานิ เขาเรียกสั้นๆว่าสัตถิกูตะเปรตเปรตที่ โดน ฝนค้อนหกหมื่นค้อน หล่นลงมา ทุบหัว ค้อนก็หนักร้อนก็ร้อนเพราะมีเปลวเพลิง เปรตนี่อายุยืนนะเพิ่งขึ้นมาจากอเวจี แล้วก็ มาตามขุมต่างๆเรื่อยมากระทั่งมาเป็นเปรต เพราะว่า ไปลองวิชา กับพระปัจเจกพุทธเจ้า คือ ไปเรียนวิชาดีดกรวด พอเรียนเสร็จก็ อยากจะไปลองวิชา บอกอาจารย์ครับผมอยากลองวิชากัน บอกจะไปลองกับ วัวควายหรือคนอื่นนะที่ก็มีเจ้าของอ่ะ เดี๋ยว โดนปรับหรือดีไม่ดีก็จะฆ่าเอานะ แต่มีคนประเภทหนึ่งลองได้นี่ไม่มีเจ้าของ คือ นักบวชที่บิณฑบาตตอนเช้าๆอะไร อ๋องั้นเหรอ พอดีพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ออกบิณฑบาตแล้วก็คงมีวิบากกรรมของท่านด้วย ไอ้เจ้านี่ก็ลองเลย ดีเข้ารูหูเลย ทำให้ท่านมรณภาพ หลังจากขึ้นจากอเวจีมหานรกไล่เรื่อยมาก็มาเป็นเปรตนี่แหละ สัตถิกูฏเปรตค้อนเหล็กหกหมื่นเล่ม ตกลงมาจากฟากฟ้า ไฟลุกโชนโดนทุบจนกระทั่ง หัวเละ แล้วก็มีหัวงอกขึ้นมาใหม่แล้วหล่นลงมาเนี่ย อีกยาวนานทีเดียว อย่าว่าแต่โดนค้อนเคาะหัวเลยลองเอาฝ่ามือแล้วเคาะดูเจ็บเหมือนกันแล้วเข้าสโมสร ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งละ อีกเปรตหนึ่งนี่แบกแผ่นดิน โอ้ร้อนระอุเลย แผ่นดินลุกเป็นไฟ หลังจากขึ้นมาจากมหานรกแล้วเนี่ย เพราะว่า ไปโกงที่ของสงฆ์ เอาที่ดินติดกับวัด ก็ ไม่มีรั้วนี่ เลยไถที่ข้างวัดเอาไปทำนาทำสวน นี่โกงที่วัดโกงที่อะไรต่างๆเนี่ย ยิ่งวัดร้างเนี่ย ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะๆนั่นนะ แทนที่ เราจะเอาที่ไปให้เขาเช่า ควรจะ หาวิธีการ ปลุกจิตสำนึก ของพระหรือพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยให้มาช่วยรักษาวัด เปลี่ยนวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งได้ และพุทธศาสนาก็จะเจริญขึ้นมาอีก นี่ คือเปรตหมู ฆ่าหมูขายเป็นอาชีพ นี่ทำหมูหันโดนหันเลยเลย เห็นไหมตัวเป็นคนแต่แขนขาเป็นหมู หัวเป็นหมูหางออกทางปากเห็นไหม อ่าหางออกทางปากไปโอ้โหแล้วก็แหวะออกมาด้วย อืมแหวะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อึกเข้าไปใหม่ มีไฟลุกเป็นหมูหันไปเลย เปรตกินน้ำเลือดน้ำหนองแต่เดิมเขาเป็นคนเคย
เคยรวย
รวยเนี่ยรวยแล้วก็ตระหนี่
ตระหนี่
เลยหมดสิทธิ์เห็นไหม เขากำลังทำอะไรกันเนี่ย
กินน้ำเลือดน้ำหนอง
อื มแหวะ ต่างจากน้ำสับปะรดเลย นี่โอ้โหเลียกันเข้าคิวก็ไปเลยนะเป็นทิวแถวเลย เปรตอะไรเนี่ย
ลัก
เพราะ
ให้ของลับกับผู้มีศีล
เปรตปากเท่ารูเข็มหูอยู่ใต้คาง เท้าใหญ่มือใหญ่ นี่หูอยู่ใต้อ่า หูมันจะอยู่ข้างใต้ เถียงพ่อเถียงแม่ เดี๋ยวเถียงกับ เถียงกันนี่คือเถียงข้างๆคูๆนะแบบไม่มีเหตุผล แต่การให้เหตุผล ไม่เรียกว่าเถียง แต่ก็ต้องดูจังหวะเวลาและอารมณ์ของ บุพการีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ผู้มีอายุผู้มีศีลมีธรรม ว่าท่านมีเวลาและอารมณ์ไหม และสิ่งที่เราพูดไปเป็นเหตุเป็นผลหรือว่า เรา มีเหตุผลแบบเอาข้างเขาถู ถ้าข้างๆคูๆแล้วก็ ปากเท่ารูเข็ม อดอยาก ปากกว้างยังลำบาก ไอ้ปากเท่ารูเข็ม คิดดูเข้าได้แต่ได้อย่างเดียว เม็ดข้าวเนี่ย มันใหญ่กว่าเส้นได้นะไม่เข้านะเนี่ยคือตัวมันใหญ่แต่ปากมันเล็กเท่ากับรูเข็มเนี่ย โหอยู่ใต้คางเนี่ย พูดแล้วบอกฟังเนี่ย มือโตเท้าโตนี่เพราะ ขอเงินขอทองไม่ให้ไปติดยาเสพติด ติดสุราติดการพนันอะไรมาขอเงินขอทองไม่ให้ก็ตบตีเอาเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะ ไปตบตีบุพการีพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรามาแท้ๆเอามาดูเปรตชนิดใหม่ หัวโตแต่ตัวเล็ก ไฟลุกท่วมเลย หัว หัวโต แต่ตัวเล็ก นี่เขาเป็นนัก หลอกลวงระดับโลก เขาจะทำว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ มียศใหญ่มีหน้าคือทำให้แสดงออกว่า ฉันนี่เป็นคนหน้าใหญ่ยศใหญ่ มีฐานะใหญ่อะไรใหญ่ ไปเว่อร์หลอกหลอกลวงลวงเขา จนกระทั่งเขาเสียหายนะ เสียทรัพย์เสียตัวเสียคนเสียอนาคต เสียทุกสิ่งทุกอย่างเลยตายไปแล้วก็ไปตกนรก คืนมาจากนรกแล้วก็มาเนี่ยมาแบกหัวตัวเอง อันนี้ตรงกันข้าม ตัวโตหัวเล็ก เอาให้ดูหัวหน่อย หนอนเต็มยั่วเยี่ยเลย ตัวเขาใหญ่ แต่หัวเขานิดเดียว พวกนี้เนี่ยเขาชอบ มีอัธยาศัยชอบพูดให้คนเสียหน้า ยิ่งต่อหน้าทานและกำนันแล้วก็ เป็นวจีกรรม ทำให้คนเสียหน้า ถ้ายิ่งเขาเสียหน้าอะไรแล้วก็หัวเราะเอิ๊กอักสนุกปากแต่ลำบากคนอื่นเนี่ย เอามาอีกนี่โอ้โห เปรตสาวไส้ให้กาปากเหล็กกิน ตอนเป็นมนุษย์ที่เขาเป็นสปาย ชอบขายความลับ คือเอาความลับต่างๆเนี่ยไปบอกคนภายนอกเพื่อแลกกับเงินทองทรัพย์ตำแหน่งหน้าที่ อืมเห็นไหมที่จริงมันก็เป็นอาชีพชนิดหนึ่งนะ ไม่น่ามาเป็นเปรต แต่ว่าเป็นอาชีพทุจริต เอาความลับที่เขาสงวนเนี่ย เอาไปขาย นี่ สาวไส้ให้กากีกาปากเหล็กจิกกินกันไปอย่างเงี้ยทรมานกันไปเลยเนี่ย สปาย อันนี้เปรตคอก็บิด แขนก็บิดมือก็บิดตัวก็บิดขาก็บิด บิดตะกรูดไปเลย บิดบิดบีเบียว อันนี้ขึ้นมาจากนรกแล้วนะ มาเป็นเปรตหลังจากไปโดนเฉาะปากโดนอะไรสารพัดไปหมดพระชอบบิดเบือนความจริง เพราะนั้นใครมีอาชีพบิดเบือนความจริงระวังนะ อาชีพ ที่ได้ทรัพย์มาเพราะความบิดเบือนความเป็นจริงเนี่ย พอมาเป็นเปรตบิดไปเลย คอบิด แขนบิดตัวบิดขาบิด เดินกันไปได้ เดินไม่ถนัดนั่นเนี่ย บิดมันเหมือนกับไอ้ ไอ้เถาตำลึงใช่ไหม หนวดมันหนวดมันบิด เหมือนเลยไหมเนี่ย อันนี้ อันนี้คงง่ายละ มือใหญ่เปรตตัวเล็กมือใหญ่ถูกไฟไหม้ เพราะว่าไปลักขโมยกันเนี่ย ขโมยเล็กขโมยน้อยขโมยปานกลางและขโมยใหญ่ๆ คืออะไรก็แล้วแต่ มือเขาเอาไว้ให้ไปใส่บาตร พนมมือไหว้บุคคลที่ควรบูชา เอามือดันไปขโมยของของเขาที่เขาไม่ให้เห็นไหม ตกนรกแล้วก็ขึ้นมาเป็นเปรตอย่างนี้แหละ